ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้จะพาท่านมาพบกับใบตรวจ ยอดใบตรวจอีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือเจ็ดเซียนนะครับ เจ็ดเซียนเทพเจ้าแห่งตัวเลขอีกฉบับหนึ่งเลยทีเดียวที่เรียกกันว่าเจ็ดเซียนเซียนสารพัดนะครับนี่ แม่นทั้งบนและล่างเมื่อก่อนเข้าล่างอย่างเดียวตอนนี้มีบนมาแจมแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ห้าศูนย์สามแล้วก็แปดเก้านะครับงวดนี้ เจ็ดเซียนให้เลขหลวงปู่มาที่หนึ่งกับสองนะ ให้เลขมาต่ำมากเลยนะครับเนี่ย หนึ่งกับสองนะ ท่านเข้าไปดูในใบเรียงเบอร์ม่วงหรือยัง พิชิตชัยนะให้มัน หนึ่งสองสามสี่นะ เลขต่ำทุกฉบับเลยนะใบตรวจของใบตรวจนะ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ ทวีทรัพย์ก็เหมือนกันนะสองสามสี่เช่นเดียวกันนะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับอยู่ประมาณนี้นะ ยังไงก็ฝากเข้าไปดูในทวีทรัพย์ใบเรียงเบอร์ม่วงที่ผมลงไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้ตามมาด้วยเจ็ดเซียนก็ยังมีตัวเลขคล้ายๆกันนะเราต้องเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้กำลังเลขมันเป็นเช่นไร งวดที่ผ่านมานะเลขหลวงปู่ไม่มาเลยไปหลักร้อยซะอย่างนั้นแหละ หวยออกไปที่ห้าศูนย์สาม เข้าหลักร้อยนะครับแล้วก็แปดเก้า แปดเก้าอยู่ตรงนี้นะ นะให้เราก็ พอมันออกแล้วเราก็เพิ่งเห็นนะอันนี้เอาให้ดูนะเอาให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างงวดต่อไป ถ้ามันจะมานอกจากหนึ่ง สอง สามแล้วนะตัวที่น่าจะมาอีกอันหนึ่งมันก็อยู่ที่เนี่ยเจ็ด แปด เก้านะ เจ็ด แปดแล้วก็เก้าเอามาใส่หนึ่ง สอง สามที่เขาทำให้ดูนี่แหละ เมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจเทคนิคของเขาเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราจับสลับเปลี่ยนเข้ามันน่าจะอยู่เนี่ย นะครับตัวที่จะเข้ามาก็คือเจ็ด แปด เก้านะ อาจจะเป็น เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สองหรือว่า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ ต้องรู้ให้ทันหลวงปู่หลวงปู่ให้มาเป็นเลขเทคนิคนะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีให้เห็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ต่อไปเลขที่น่ามองอีกนะครับอยู่ตรงนี้นะ เจ็ดเซียน วี ไอ พี แปดนะบนนะ อันนี้เลขอะไรเนี่ยพารวยเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะดวงอยู่ที่ หนึ่งสองสามอีกแล้วนะ เอามาใส่เจ็ดแปดเก้าตรงนี้นะครับนี่ผมว่าเนี่ยเห็นไหม กุหลาบแดงล่างเจ็ดแปดเก้านะ วี ไอ พี ล่างอยู่ที่สอง เลขมัน ไขว้กันไปไขว้กันมาอยู่ตรงนี้ทางนี้ดึงดึงเด่นไปที่แปดนะครับทางนี้ดึงเด่นไปที่สอง ส่วนเลขที่เข้าประจำอยู่ตรงนี้นะเลขตารางดวงวันนี้หนึ่ง สองแล้วก็แปด เก้า บางครั้งจับไขว้กันนะครับในตารางนี้งวดที่ผ่านมาเข้าไหมล่ะ งวดที่ผ่านมาเลขออกไปที่ศูนย์ สามเข้าตรงนี้ศูนย์อย่างเดียวนะ เลขล่าง เก้า แปดมันไม่ติดเลยนะนี่ ติดติดอย่างละตัวพูดง่ายๆติดอย่างละตัวนะครับนี่ ส่วนเลขตัวนี้ เข้าล่างนะเก้า แปด แปด เก้า เลขบนไม่มานะครับ เอาลองดูนะบนหนึ่ง สอง สามล่างแปดกับเก้าจะติดอีกหรือเปล่านะครับ มาอย่างนี้พูดยากเลยนะ <laughs> ถ้าจะให้พูดก็คือจับจับบวกกันนั่นแหละจับวินกันนั่นแหละครับ นะสองชุดนี้ นะครับ เข้าไปในเล่มนะเราจะได้รู้อะไรดีๆหลายอย่างนะครับนี่ ลูกเทวดาให้สองบัวหลวงแปดนะครับเพชรนานพเก้าหนึ่งสองนะครับทองคำนำโชคสองสองสองอู้ งวดนี้เลขสองน่าจะมาแรงนะ ดูแค่นี้ก็น่าจะเป็น อย่างที่ว่านะครับดูฝั่งเลขบนก่อนนะ กล้องผมก็พยายามนะ ฝั่งเลขบนอยู่แผงนี้นะ สองแปดหนึ่งสองสองสองราชาโชคก็สอง คลังตัวเลขงวดนี้หลักร้อยอยู่ที่สองสามเจ็ดแปดนะหลักสิบอยู่ที่หนึ่งสองสามนะศูนย์หนึ่งสองสามนะ หลักหน่วยอยู่ที่หนึ่งสี่ห้าหก หลักหน่วยนะครับ ดึงเด่นไปที่สิบสองกับสามนะครับสองกับสามนะ หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสามนั่นแหละตัวเต็มเขา หลักหน่วยอยู่ที่หนึ่งสี่ห้าหกนะเขาดึงมาแค่สี่นะ เขาไม่เอาห้าเอาหกมาใส่นะให้เราใส่เอาเองโดยอัตโนมัตินะ ดึงเด่นไปที่สองสามสี่นะครับนี่สองสามแล้วก็สี่ บนนะครับบนนะครับนี่ สองมาอยู่ที่สองหนึ่งสองสี่สองห้าสามหนึ่งสามสี่สามห้าสี่หนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่ห้า หลักร้อยดึงไปที่แปดนะครับดึงไปที่แปด ดูงวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าล่ะ ผมพยายามจะทำให้เร็วอย่าง เอฟ ซี ทวงมานะ เอาเร็วหน่อย งวดที่ผ่านมามาหวยออกไปที่ศูนย์สามกับแปดเก้าเข้าตัวนี้นะบัวหลวงนี่นะ นะครับ ศูนย์ ติดศูนย์นะแต่ไม่มีสาม เนี่ย มันมีห้าในที่เราชอบศูนย์ห้าก็เพราะเขาว่า มันมีห้าเต็มแผงเลยมันไม่มา <laughs> นะครับนี่ดูจะจะอย่างนี้นะมันไม่มีศูนย์สามนะแต่มันออกไปที่ศูนย์สามนะครับนี่ แต่แปดเก้าก็ยังมี กระสานสั้นเซนอยู่ฝั่งบนอยู่นะ งวดนี้ สองเต็มแผงเลยนะสอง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 นะครับสองกับสามนะ อย่างไงก็ก็ต้องมีไว้มั่งนะฮะต้องต้องมีไว้มั่งนะเริ่มเริ่มสองกับสาม สองสามสี่ห้านี่แหละนะ แต่หลายฉบับให้หนึ่งสองสามสี่นะครับอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่นะ เนี่ยมันมีสี่กับห้าอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่บนนะครับ เอามาฝั่งล่างนะครับนี่ ฝั่งล่างมา ลูกเทวดาเก้าบัวหลวงสองสองเช่นเดียวกันรวยก็สองนะบัวหลวงก็สอง มาคลังตัวเลขของเจ็ดเซียนหลักสิบล่างอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองสามอีกแล้วนะ ศูนย์หนึ่งสองสามเลขตัวเดิมนะครับ ส่วนหลักหน่วยอยู่ที่ห้าเจ็ดแปดเก้า ห้าเจ็ดแปดเก้านะ ดึงเด่นไปที่หนึ่งกับสองนะหนึ่งกับสองนะครับ รองไปที่แปดกับเก้า แปดกับเก้าหนึ่งกับสอง ดึงหลักสิบมาที่หนึ่งสองสามไม่มีศูนย์ เลยนะไม่มีศูนย์ทั้งสองบนและล่างนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองห้าสองแปดสองเก้านะสามห้าสามแปดแล้วก็สามเก้า ห้าเจ็ดแปดเก้านะ ผมชอบไปทางหลักเนี่ยนะฮะมันมันน่าจะเข้านะฝั่งนี้นะ ผมว่างวดนี้น่าจะมีให้เห็นนะผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะครับ ดูดีๆนะครับของเจ็ดเซียนงวดนี้หลักสิบบนน่าจะเข้านะ ศูนย์หนึ่งสองสามนี่แหละมันหลายฉบับเหลือเกินที่ให้ให้ให้มาอย่างนี้นะ เดี๋ยววันสรุปผมจะเอามาให้ดูทุกฉบับหรือท่านอยากจะดูก่อนเข้าไปดูนะ ไม่ว่าจะเป็นทวีทรัพย์นะหัวใจหลักของเขา หรือเรียงเบอร์ม่วงนะเรียงเบอร์ม่วงก็มีนะให้ให้ให้อย่างนี้เช่นเดียวกันนะ อันนี้เจ็ดเซียนนะครับนี่เจ็ดเซียนนะให้หนึ่งสองสามเช่นเดียวกันนะ งวดที่ผ่านมานะครับหวยออกไปที่แปดเก้าเก้าแปดเนี่ยมันบวกกันเลยเนี่ยมันเสียดายตรงนี้แหละ บางคนก็ได้นะก็ยังพอมีได้นะ นะนี่ แปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้านะครับนี่ มันเข้าอยู่ตรงนี้นะมันเฉือนกันอยู่ตรงนี้ เขาให้เลขตัวเดิมหรือเปล่านะ หลักสิบเขายังให้ตัวเดิมนะหลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าเขาเอาศูนย์เอาห้ามาใส่แทนศูนย์นะ ตัวเด่นผมว่าไปทางเลขหลักสิบล่างนะครับงวดนี้นะ ผมเพิ่งดูมาสามสองสามฉบับเนี่ยสามสี่ฉบับเนี่ย เลข ตัวนี้น่าจะฮิตนะงวดนี้นะ น่าจะมีให้เห็นโดยเฉพาะนี่แหละหนึ่งสองและก็สามนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามไว้นะครับเผื่อท่านโชคดีไปพร้อมกับผมนะ ผมจะมีสรุปตัวเลขดีๆให้ท่านชม ในวันสุดท้ายเช่นเดียวกันหลายท่านชอบนะหลายท่านได้ตังค์ใช้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันงวดนี้ฝากเลขล่างนะครับของเจ็ดเซียนอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเอาไปชมดึงเด่น หนึ่ง สอง สามนะครับ อันเดียวกันนะหนึ่ง สอง สามนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารเจ็ดเซียนด้วยนะครับ ที่มีตัวเลขให้เราชมดีๆให้เราชม ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณครับ